ขอต้อนรับพี่น้องเข้าฟังคำพยานชีวิตนะครับผมเชื่อว่าคำพยานชีวิตเป็นข่าวดีเพราะว่าพระเจ้าทำการดีในด้านต่างๆให้แก่ลูกของพระองค์ในโลกนี้ข่าวดีด้านการรักษาโรคด้านการเงินด้านชีวิตความสัมพันธ์ครอบครัวการรับใช้โอ้ยอดเยี่ยมเราไม่อยากฟังข่าวร้ายข่าวดีนี้จะทำให้เราเกิดความเชื่อมากขึ้นหนังสือวิวรณ์บทที่12ข้อ10ถึง11บอกว่าและข้าพเจ้าได้ยินเสียงดังขึ้นในสวรรค์ว่าบัดนี้ความรอดและฤทธิเดชและราชอาณาจักรแห่งพระเจ้าของเรา อำนาจพระคริสต์ของพระองค์ได้มาถึงแล้วเพราะว่าผู้ที่ได้กล่าวโทษก็คือมารซาตานพวกพี่น้องของเราต่อพระพักตร์ของพระเจ้าทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นก็ได้ถูกผลักทิ้งลงไปแล้วเขาก็คือคริสเตียนเหล่านั้นชนะพญามารด้วยพระโลหิตของพระเมษโปดกและเพราะคำพยานของพวกเขาเองเพราะเขาไม่ได้เสียดายที่จะพลีชีพของตน อยากหนุนใจพี่น้องจริงๆนะครับว่าเราชนะงานของมารซาตานในชีวิตของเราและในบ้านของเราและในคริสตจักรของเราโดยการ แบ่งปันคำพยานว่าพระเจ้าแสนดีอย่างไรพระเจ้ามีพระคุณอย่างไรพระเจ้ามีฤทธิเดชอย่างไรพระเยซูทำอะไรให้แก่เราคำพยานเหล่านี้จะทำให้เราชนะงานของมารซาตานได้สำหรับผมเองผมฟังคำพยานมากมายจากคริสตจักรต่างๆยอมรับจริงๆนะครับตั้งแต่ฟังคำพยานเหล่านี้ความเชื่อผมสูงขึ้นเวลาผมเจอปัญหาผมรู้เลยถ้าพระเจ้าทำให้กับคนนั้นได้ตามพระสัญญาของพระองค์พระเจ้าก็ทำหลังสิ่งนั้นให้กับผมได้แก่ลูกแกะที่ผมดูแลได้ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าอยากให้พี่น้องฟังคำพยานดีๆนะครับและฟังเยอะๆมากๆเพราะเป็นข่าวดีทำให้พี่น้องมีความเชื่อมากขึ้นและมีชัยชนะมากขึ้นด้วยขอบคุณนะครับเชิญฟังคำพยานได้ครับ
สวัสดีค่ะดิฉันธัญลักษณ์ทวีโชควรพรกุลนะคะก็ก่อนขอบคุณพระเจ้านะคะวันนี้ก็เป็นเกียรติอย่างสูงนะคะถวายเกียรติพระองค์นะคะก็ในเรื่องของการถวายสิบลดนะคะดิฉันก็มีพระคัมภีร์ของพระองค์นะคะขึ้นมานะคะเป็นนะคะพระคัมภีร์นะคะบทที่12นะคะข้อที่41ถึง44นะคะเงินถวายของหญิงม่ายนะคะพระเยซูตรัสว่าพระเยซูประทับตรงหน้าตู้เก็บเงินถวายทรงสังเกตฝูงชนเอาเงินมาใส่ไว้ในตู้นั้น และมีคนมั่งมีและหลายคนเอาเงินมากมายมาใส่แต่มีหญิงม่ายยากจนคนหนึ่งเดินมาใส่นางเอาเหรียญทองแดง2อันมีค่าประมาณโคลันเทสหนึ่งมาใส่ไว้พระองค์จึงทรงเรียกพวกสาวกมาตรัสกับพวกเขาว่าเราบอกความจริงกับท่านทั้งหลายหญิงม่ายยากจนคนนี้ใส่ ในตู้เก็บเงินถวายมากกว่าทุกคนที่ใส่ไว้นั้นเพราะว่าทุกคนได้เอาเงินที่เหลือใช้ของพวกเขามาใส่ไว้แต่หญิงม่ายคนนี้อยู่ในสภาพที่ยากจนเอาเงินเลี้ยงชีพทั้งสิ้นของนางใส่ลงไปจนหมดค่ะนะคะก็เป็นข้อพระคัมภีร์นะคะ ที่ ขึ้นมาในใจของดิฉันนะคะอยากจะมาถวายเกียรติพระองค์เป็นพระพรนะคะในเรื่องของการถวายสิบลดนะคะวันนั้นนะคะก็เป็นวันนมัสการนะคะเป็นวันสบาโตที่เราเรียนออนไลน์ใช่ไหมคะพระเจ้าทำการอัศจรรย์ในใจของดิฉันช่วงระหว่างนั้นนะคะเป็นช่วงที่ดิฉันได้ฟังคลิปอาจารย์ดร.คมเอกนะคะพระเจ้าทำการในใจของเราว่าให้เจ้าถวายสิบลดถวายสิบลดในความรู้สึกดิฉันก็มีความรู้สึกว่าณตอนนี้เราจะเอาที่ไหนโอนเพราะว่าเรานั้นไม่สะดวกที่จะโอนเลยแต่ในใจของเราอ่ะเราอยู่ในมือถืออ่ะเรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะถวายเกียรติพระเจ้าโอนเงินใช่ไหมคะคือรู้เลยว่าน้ำพระทัยของพระองค์จะทำอะไรแต่เราก็ดูเงินในบัญชีของเรามันมีอยู่แค่.95 สตางค์และเราก็บอกพระองค์เจ้าข้าทำอะไรได้พระองค์ก็บอกโอนเลยโอนเลยเวลา 10:17 น.ดิฉันได้โอนเงิน.95 สตางค์ไปที่คริสตจักรน้ำองุ่นใหม่พระเจ้าทำการอัศจรรย์ในชีวิตของดิฉันค่ะพระเจ้าแสนดีนะคะ มีพระพรเข้ามาในเวลา 10:36 น.นะคะ 10,000 บาทขอบคุณพระเจ้าดิฉันบอกขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าบอกกับเราว่าให้ทำทันทีเลยเมื่อพระองค์บอกเราดังนั้นดิฉันก็บอกโอ้พระเจ้าดิฉันโอนกลับไปนะคะเป็นถวายสิบลดอีกนะคะ 1,000 บาทถวายพระเกียรติแด่พระองค์ก็ดิฉันก็มาแบ่งปันคำพระพรในการสัตย์ซื่อถวายสิบลดนะคะให้เราเชื่อฟังพระเจ้าและพระเจ้าจะอวยพรพวกเรานะคะและพระองค์จะยกชูชีวิตของเราชีวิตของคุณจะมีพระพรไล่ล่าแบบยัดสันแน่นพูล้นสวัสดีค่ะขอบคุณพระเจ้าค่ะสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยา
ขอบพระคุณมากเลยครับที่พี่น้องฟังคำแบ่งปันหรือคำพยานนี้จนจบนะครับผมเชื่อว่าพระเจ้าตรัสกับพี่น้องอยากหนุนใจพี่น้องให้มาเป็นลูกของพระเจ้านะครับพระเจ้ารักพี่น้องเราไม่ได้มาจากลิงพระเจ้าสร้างเราขึ้นมาพระเจ้าอยากเรียกเรากลับมามีความสัมพันธ์กับพระองค์พระองค์ส่งพระเยซูมาในโลกนี้เมื่อ 2,000 กว่าปีมาแล้วพระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้าพระองค์ไปสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อรับความบาปของเราเราไม่ต้องไปชดใช้โทษกรรมพระองค์ยกโทษบาปและพระองค์สัญญาจะประทานชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์ให้แก่เราและชีวิตนิรันดร์ในสวรรค์ พี่น้องครับมาเป็นลูกของพระเจ้าสิครับเราจะได้ไปสวรรค์ด้วยกันท่านเชื่อในใจว่าพระเยซูตายไถ่บาปให้แก่ท่านพระองค์เป็นพระเจ้าของท่านท่านกลับใจจากความบาปและท่านก็ประกาศด้วยปากขอพระเยซูเข้ามาในชีวิตอธิษฐานว่าตามผมพูดกับพระเจ้านะครับ ว่าตามผมข้าแต่พระเจ้า ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป ขอพระองค์ยกโทษบาปให้ลูก ลูกขอกลับใจจากความบาป ติดตามพระองค์ ดำเนินชีวิตกับพระองค์ ลูกขอต้อนรับพระเยซู องค์พระผู้เป็นเจ้าของลูก และพระผู้ช่วยให้รอดของลูก เข้ามาในชีวิตของลูก ณ บัดนี้ ขอพระเยซูเป็นจอมเจ้านาย ลูกจะรับใช้พระองค์ติดตามพระองค์ ขอพระองค์ประทานพร ประทานกำลัง ประทานสติปัญญาประทานพระคุณ การรักษาโรคชัยชนะ ให้แก่ลูก ในนามพระเยซู เอเมน แสดงความยินดีด้วยนะครับ อย่าลืมไปหาคริสตจักรที่ดีๆอยู่เป็นสมาชิกรับใช้พระเจ้าอ่านพระคัมภีร์อธิษฐานเติบโตไปในทางของพระเจ้าขอพระเจ้าเมตตาอวยพรพี่น้องถ้าพี่น้องป่วยขอให้หายโรคถ้าพี่น้องมีหนี้สินขอให้หนี้สินหมดไปถ้าพี่น้องไม่มีงานทำขอให้งานไหลเข้ามาขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องและครอบครัวอวยพรสุขภาพอวยพรการเดินทางขอพระเจ้าเจิมพี่น้องและใช้ชีวิตของพี่น้องในนามพระเยซูคริสต์เอเมน พระเจ้ารักพี่น้องมากนะครับ ขอพระเจ้าเทความรักลงมาในชีวิตของพี่น้องมากๆและพระคุณยิ่งใหญ่อยู่บนชีวิตของพี่น้องนะครับขอบคุณครับแล้วเราพบกันใหม่ในคำสอน แล้วก็ในงานประชุมฟื้นฟูนะครับพระเจ้าอวยพรครับ